สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กัน <laughs> ทำเองกินเอง <laughs> ให้ทายว่ากินหมดหรือเปล่านะ ร้อนแล้วนะ <laughs> มือนั้นร้อน <laughs> เดี๋ยวถ้วยจะตีลังกาหรือเปล่าเนี่ย มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวเมาท์มอยจ้า คุยเรื่องอะไรกันดีอะ ใส่หมูสับไปด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ อร่อยเลย ไม่ใส่พริก พริกเอามาต่างหาก พริกมาจิ้มต่างหาก จิ้มหมูเข้าไป พริกป่นใส่มะนาวไปด้วย ไม่ใส่น้ำปลา ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาวเอา เพราะน้ำปลาเวลาใส่เสร็จแล้วกลิ่นทั่วบ้านเลย <laughs> กลิ่นแรงมากน้ำปลา จิ้มพริกเอาเลย แต่งตัวซะเป็นคุณนายเลย ปกติไม่แต่งตัวอย่างนี้นะ แต่งตัวออกกล้อง อร่อยค่ะ แอปเขาสวยเลย ตัวจริงไม่สวยอย่างนี้นะ ใช้แอปไปก่อน แต่ขอดูตัวจริงนะคะ ตัวจริงดำค่ะ ดำ ไม่ เขาเรียกยังไงนะ ผิวสีน้ำผึ้งใช่ปะ ผิวสีน้ำผึ้ง เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ ลูกเขมรเนาะ คนขแมร์ สาวบ้านเราก็คนขแมร์ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดซับสไครบ์ด้วย สนับสนุนคนไทยช่วยกันจ้า เริ่มเผ็ดละ วันนี้ที่อังกฤษก็อากาศดี <laughs> ไม่ดีสิ เมื่อกี้พาน้องไปเดิน พาน้องหมาไปเดิน วิ่งฝนกันใหญ่เลย บอกให้นางรอ นางก็ไม่รอนะ นางอยากออกไปเดินนะ น้องเขาก็ชอบเดิน ชอบออกกำลังกาย นั่งรออยู่หน้าประตูละ ถ้าไม่พาไปก็แบบสงสารนาง นางก็จะนั่งรออยู่หน้าประตูน่ะ จนกว่าจะได้ออกไป ก็เลยต้องออกไป <laughs> ก็วิ่งฝนตก แต่งตัวเป็นคุณนายเลยเนี่ย เป็นหมาดำเลย ก็ย้ายมาอยู่อังกฤษนานแล้วนะ ตั้งแต่ 2007 เนาะ ก็ทำงานซะส่วนมาก ช่วงนี้ลดงานลงมาละ อายุเยอะแล้ว ลูกเต้าโตหมดละ คนโตก็ 27 ละ 27 เพิ่งผ่าน 27 ไป คนเล็กก็ 26 จะเข้า 26 ละ ทำการทำงานกันหมดละ มีเรื่องต้องให้ห่วงละ <coughs> เลยลดงานลง ลดงานลง พักผ่อนมั่ง อายุเยอะแล้วเนาะ เขาก็ดูแลตัวเองกันได้ละ ทำงานกันทั้งสองคน คนโตมีลูกละ คนโตมีลูกแล้ว เราก็เป็นย่าละ ยังไม่เห็นหน้าหลานเลย หลาน 2 ขวบกว่าแล้วยังไม่เห็นเลย ตั้งแต่โควิดเนาะ ไม่อยากไปไหนเลย เดินทางลำบาก เดินทางลำบากก็ไม่อยากไปไหน ถามว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหม ก็ไม่อยากเนาะ ชอบที่นี่มากกว่า เคยแพลนนะ เคยแพลนจะกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่ <laughs> แต่คงไม่ไปแล้วล่ะ อยู่นี่สบายกว่า ไม่อยากจะพูดเนาะ พูดแล้วก็เหมือนกับเราสาวไส้ให้กากินเนาะ เรื่องครอบครัว เป็นกันหมดค่ะ ส่วนมากนะ ส่วนน้อยที่จะ มาอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้สบายเนาะ เราก็ต้องทำงานเหมือนกัน ต้องกินต้องใช้ ค่าแรงเยอะอยู่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงไปด้วย ค่าใช้จ่ายก็สูงตามค่าแรง มันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสวยหรู เราไม่ได้มีสามีที่แบบรวยเนี่ยเนาะ คือสามีก็พอมีกิน เราต้องทำงานช่วยกัน ต้องช่วยกันทำงาน ถ้าทำคนเดียวมันก็ไม่ไหว เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ ยิ่งเมื่อก่อนเรามีภาระเยอะเนาะ ไหนจะลูก ไหนจะแม่ ไหนจะญาติ โอ้ สารพัด เดี๋ยวนี้เราตัดละ <laughs> ตัดละ ตัด หาความสุขใส่ตัวเองนะทุกวันเนี่ย ใครจะเป็นยังไงช่างมันนะ เรายังดิ้นรนสู้ตัวเองมาได้เลย เขาก็ต้องทำได้เหมือนกันเนาะ กินไปด้วย เมาท์มอยไปด้วย แต่ชีวิตช่วงนี้ดีดี แต่ชีวิตคนเราเนาะ มันก็แบบมีขึ้นมีลง มีสุขมีทุกข์กันทุกคนแหละ ช่วงไหนสุขก็สุข ช่วงไหนทุกข์ก็ทุกข์ ช่วงไหนทุกข์ก็มีทุกข์มั่ง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ก็มือใหม่จ้า เพิ่งหัดคุยหน้ากล้อง ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากสนับสนุนคนไทยด้วยกันด้วยค่ะ สวัสดีจ้า